สวัสดีค่ะทุกคนลูกแก้วนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่แก้วเนี่ยหายไปนานมากๆนะคะ วันนี้มีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแก้วทำสีผมมาใหม่อีกแล้วนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตให้ฟังว่าสีผมที่ทำในวันนี้นะคะ ใช้ของยี่ห้ออะไรนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะที่แก้วทำสีผมมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีสีน้ำตาลหม่น สีเทาม่วงๆ แล้วก็ล่าสุดนะคะ แก้วไปกัดเพิ่มมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นสีนี้นะคะ สีผมก็คือเฟดไปแบบว่าสีอ่อนที่สุดที่เรากัดมาเลยนะคะ แล้วแก้วก็อยู่สีนั้นประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้นะคะ ไม่ครบเดือนนั่นเอง แล้วแก้วก็เบื่อก็เลยมาทำสีนี้นั่นเองค่ะ สีที่ทุกคนเห็นมันก็จะเป็นสีแบบเทาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่โดนแดด ไม่โดนแดด คือแบบ สีมันสวยมากเลยทุกคน เมื่อวานตอนที่ไปซื้อมาทำนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอัดคลิปให้ทุกคนชมกัน ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ ย้อมผมนั่นเอง พอทำเสร็จอะไรเสร็จแล้วสีมันออกมาแบบนี้ แก้วก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย แก้วมาแชร์กับทุกคนดีกว่า เผื่อใครที่กำลังที่จะทำนะ แล้วก็อยากลองเปรียบเทียบหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อแบบนี้นะคะ แก้วก็เป็นหนึ่งในผู้บริโภคนะคะ ที่ได้ลองนะคะ แล้วก็ได้ทำออกมาได้สีสวยมากๆ แต่ว่าต้องกัดสีผมนะคะ จะเอาเบอร์นี้ก็คือต้องกัดสีผมเท่านั้นนะคะ เราจะไม่หลอกลวงกันนะคะ ว่าแบบไม่กัดหรืออะไรแบบนี้ กัดเท่านั้นค่ะ สว่างขนาดนี้ก็คือกัดผมนั่นเองค่ะ สำหรับยี่ห้อที่แก้วใช้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ ยี่ห้อฟาเกอร์นะคะ นี่ ยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือตอนแรกตั้งใจจะไปซื้ออีกแบรนด์หนึ่ง แต่ว่าพนักงานนะคะ เขาบอกว่าคู่นี้มีคนใช้กันเยอะมาก แล้วก็ใช้ดีด้วยสีสวยมากๆเลยนะคะ แก้วก็เลยเชื่อพนักงานนะคะ โดน <laughs> พนักงาน หว่านล้อมแล้วเราก็เลยเชื่อพนักงานนะคะ หยิบมานั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสี Amber Emerald นะคะ อันนี้ก็จะสีออกเทาๆนิดนึงนะคะ สีเทาๆนะคะ ชาร์ตหลังกล่องก็จะประมาณนี้นะคะ อีกหนึ่งสีนะคะ ชื่อสี Granite Brown นะคะ สีออกม่วงๆหน่อยนะคะ พี่พนักงานเขาบอกว่าให้หยิบมานะคะ แล้วก็เอามาผสมกันทั้งหมดเลยนะคะ สีม่วงเนี่ยมันจะมาเบรกพื้นผมที่เป็นสีเหลืองนะคะ ก็เลยต้องเอามาผสมกันนั่นเองค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าใช้ไปแล้วจริงๆนะคะ บีบหมดแล้ว อันนี้คือใช้หมดแล้วนะ เก็บมาให้ทุกคนดู และอีกหนึ่งอย่างที่พี่พนักงานเขาให้มานะคะ ก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ เคราตินเซรั่มนะคะ เขาให้มาผสมกันกับน้ำยาย้อมผมเลยนะคะ ก็คือแก้วเทไปเลย1ขวด สำหรับอันนี้อ่ะเขาบอกว่าใช้บำรุงเส้นผมหลังสระผมหรือไดผมหรือหนีบผม เพื่อผมนุ่มลื่นน่าสัมผัส พี่พนักงานที่เขาแนะนำนะคะ เขาบอกว่าในขณะที่เราผสมน้ำยาย้อมเนี่ย เข้าด้วยกันให้เทอันเนี้ยใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็หมักไปพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเจ้าจิ๋วขวดนี้นะคะ ก็สภาพเส้นผมนะคะ ก็นุ่มลื่นดี หลังการย้อมผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าผมแห้งกระด้างมากไปกว่าเดิม ต้องพูดอย่างนี้ รู้สึกว่าผมนุ่มผมลื่นนะคะ มันสางไปแล้วมันลื่น มันไม่แข็งนะคะ แล้วก็สำหรับผลิตภัณฑ์นะคะ ยี่ห้อนี้ฟักเกอร์เนี่ย รีวิวหลังการใช้งานนะคะ 1เลยกลิ่นไม่ฉุนค่ะ ไม่แสบหนังหัว <laughs> ไม่แสบหนังศีรษะของเรานะคะ ในขณะที่แม่แก้วย้อมให้เนี่ยก็คือไม่เกิดอาการคันแสบหรือว่ากลิ่นฉุนอะไรเลย กลิ่นของเขาคืออ่อนมาก ถ้า10ระดับนี่แก้วว่ากลิ่นเขานี่แบบ อยู่ที่ 1-2 เองอะคือมันอ่อนมากๆเลยนะคะ ไดผมเช็ดผมให้แห้งอะไรแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเส้นผมของเรามันไม่แห้งกระด้าง แต่จะบอกว่ามันเหมือนผมที่ ไม่ได้ย้อมก็คงไม่ใช่ เพราะว่า ผมเราย้อมมาโดนสารเคมีมามันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสภาพ ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับเจ้าชุดนี้ที่แก้วได้ไปลองใช้มาเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาค่าตัวนะคะ ทั้ง3ตัวนี้นะคะ สีนะคะ สีย้อมผมกล่องละ 65 บาทค่ะ 2 กล่องนี้ก็ 130 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็เจ้าเคราตินขวดจิ๋วนี้นะคะ อยู่ที่ 45 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ 170 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับสีหัวที่แก้วได้มา แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าแก้วกัดผมมานะคะ แก้วกัดผมมา แล้วก็พื้นผมของแก้วค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลย มันก็เลยออกมาเป็น สีแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็กลับมาถ่ายคลิปให้ทุกคนหายคิดถึงกันนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงบ้างหรือเปล่า แก้วก็หนีไปทำงานมานะคะ แล้วก็ไม่ได้สละเวลามาถ่ายคลิปให้ทุกคนชมกันเลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา follow กันนะคะ เข้ามาติดตามกัน แล้วก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ให้ลูกแก้วด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องลูกแก้วให้ด้วยนะคะ ถ้าแก้วทำสีผมใหม่ๆนะคะ แก้วจะมาอัปเดตให้ทุกคนชมกันนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากผมสีนี้ไว้ด้วยหลายๆคนน่าจะชอบกันนะคะ ก็ลองไปทำดูต้อนรับปีใหม่กันนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย